ศัตรูบุกศัตรูบุกถอยเร็วถอยอ้อยใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยจ้านายจ้า ชิง รีบไปหาที่ปลอดภัยซ่อนตัวเร็วที่ที่ไหนล่ะจ้านายจ้า monster มันบุกมาจากที่ไหน ที่เขาพูดมามันเองก็เป็นความจริงจำนวนขนาดนี้มันเยอะเกินไป พวกเราเองก็มีแค่คนนิดเดียวจะทำยังไงต่อดีล่ะ ทุกคนมารวมตัวทางนี้เร็วเข้าใครที่บาดเจ็บมาให้ฉันรักษาด่วน เฮ้อนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเองก็โจมตีมันไปเยอะมากแล้วนะแต่มันก็ไม่ลดลงเลย ไม่นะ เฟี้ยว ปักเขาให้เฮดช็อต นั่นมันสองคนนั้นนี่นะ เธอน่ะสนใจตัวที่อยู่บนฟ้าก็พอเดี๋ยวส่วนที่อยู่บนพื้นเดี๋ยวฉันจัดการเองรับทราบ ฉันจะรวบรวมมันให้มาโจมตีฉันจากนั้นนายเองก็ลงมือได้เลยนะ ได้มาลองดูกันสักหน่อยเอาตรอนสนับสนุนฉันหน่อยโอเค บัฟเพิ่มพลังกาย ตอนนี้แหละลงมือได้เลย อย่าตูม ลา ฮะนั่นมันอะไรกันนะ จะจบแล้วนี่มันเป็นอะไรเนี่ยจบแล้วแบบนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้อีก ย่าไปตายซะเฮ้ใจเย็นๆก่อน ไม่มีเวลาแล้วเพิ่มพลังให้ฉันเดี๋ยวนี้เออโอเค หิวให้ฉันด้วย แย่แล้วพวกมันมาไม่หยุดเลยแบบนี้ลูกธนูของเราเองก็กำลังใกล้จะหมด เฮ้อการป้องกันด้านหลังน่ะพังหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ ทุกคนเร็วรีบมาหลบข้างในนี่ก่อน ซ่อนไปก็เท่านั้นแหละไม่ช้าก็เร็วพวกมันจะบุกเข้ามาข้างในนี่แน่นอน เออทำไมอย่างนั้นก็จัดการให้หมดสิฉันจ้างพวกแกมาทำงานนะเว้ยนายจ้าเฮ้ยนั่นมันคือหน้าที่ของแกนะฮะฉันงั้นเหรอ ตุ่ม ฮะ ช่วยด้วยจ้านายจ้า ฮะ นั่นมันเจ้าวัวนี่นะ เฮ้ย น่าอายชะมัดเลย เราแทบทำอะไรไม่ได้เลยสักนิด ว้าว นี่มันวัวเขียวนี่นะ เราเองก็เป็นถึงทีมระดับโกเลยนะ ทีมเวทโจมตีเข้ามันทางด้านข้าง มาเร็วเข้า บานี่ นายกับฉันจัดการหน่อย โอเค รับทราบ เฮ้ เราไป นายน่ะยืนเกะกะแล้วนะ เฮ้ กัปตัน ย่าเฮือ โอ้ย เป็นอะไรไปนะ บานี่ ฮะ นี่มัน หนีเร็ว ชึบ เฮ้ หยุดนะ นั่นนายจะทำอะไรของนายนะ พวกเรายังทำอะไรไม่ได้นะ แล้วนายจะทำอะไรได้ เฮ้ย นี่นายบ้าไปแล้วหรือไง เฮ้ย คงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ เปิดใช้ท่าไม้ตาย ฮะ นั่นมันอะไรนะ ว้าว นี่อะไรกันเหรอเนี่ย นี่คือ skill ของคุณลุงงั้นเหรอ barrier ใหญ่ขนาดนี้ คงต้องเป็น skill ของเลเวลไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ หรืออย่างน้อยก็ แปดสิบ ด้วยซ้ำ ไม่เข้าใจเลยถ้าว่าทำไมนักผจญภัย rank bronze ถึงสามารถแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ เขาเป็นใครกันแน่ชายคนนี้ เฮ้ barrier โดมงั้นเหรอ skill ของเวล แปดสิบห้า ทำไมถึงมีนักผจญภัยระดับนี้อยู่ในโรงเลื่อยด้วยล่ะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าพวกเขาจะรู้แผนของเราแล้วนะ เฮ้อชิ นี่ขนาดเราซุ่มโจมตีแล้วนะ ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปได้นะ สุดยอดมากเลยคุณลุง barrier ของคุณลุงผลักดันให้พวก monster ออกไปข้างนอกหมดเลย เฮ้อ มันเองก็น่าจะแค่กันได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าพวกมันไม่ยอมถอย ก็น่าจะไม่จบแล้วละ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าพวกมันมีเพิ่มมาอีกหรือเปล่า เพราะงั้นพวกเราเองก็ไม่มีกำลังเสริมแล้วละ พวกมันกำลังถอยกลับไปแล้วนี่คุณลุง สงสัยจังพวกมันยอมแพ้หรือเปล่า ไม่หรอกตอนนี้มันน่าจะแค่ถอยไปตามคำสั่งของใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เท่านั้น คำสั่งงั้นเหรอ โอ้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย บาเรียเวทมนต์งั้นเหรอเนี่ยนะจ๊ะ เอ้ยอยู่ดู monster เองก็ถอยกลับไปหมด โอ้สุดยอดมากเลย ตอนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วละพวก monster ถอยกลับกันไปหมดแล้วโหเออจริงๆกันเหรอครับเนี่ยนายจ้าสุดยอดไปเลยนะครับนายจ้าผมเชื่ออยู่แล้วละว่าทีมของคุณจะต้องเอาชนะ monster อย่างนี้ได้แน่นอน ท่านนะเหมือนกับความหวังที่พวกเรานะแทบจะหมดหวังไปแล้วเรื่องนี้ในครั้งนี้ถ้ากลายเป็นตำนานเลยนะครับ เออเออเรื่องนั้นนะ เออ barrier นี่สร้างจากฝีมือของท่านใช่หรือเปล่าสุดยอดจริงๆนะขอรับเทคนิคนี่มันสุดยอดจริงๆเลย เออพวกคุณนะคือฮีโร่ของโรงเลื่อยไม้แห่งนี้เลยนะครับ นี่อะไรนะพวกเราช่วยเอาไว้ต่างหาก ทำไมทุกคนถึงได้แย่งผลงานกันไปหมดเลย เฮ้เฮ้ไม่เป็นไรหรอกแท้งแบบฉันน่ะไม่ต้องการคำชื่นชมจากใครหรอกนะฉันแค่ต้องการปกป้องทุกคนเท่านั้นแต่ว่า เออคือว่าเบลเลอร์ลิกกับเจนนี่ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะสองคนนั้นน่ะมีส่วนร่วมในครั้งนี้มากที่สุดเลยละหากไม่ได้พวกเขาช่วยไว้ครั้งนี้เราเองก็ต้านเอาไว้ไม่ไหวแล้วละ โอ้สุดยอดเลยนะครับนายจ้าท่านนี่ทั้งถ่อมตัวและเป็นอัศวินที่เก่งกาจทั้งหลายหลางนี่ท่านนั้นต้องเอาแบบท่านเป็นแบบอย่างเลยนะครับเนี่ย เอ้ยฉันงั้นเหรอ เออส่วนผมน่าจะให้รางวัลแก่พวกเขาแน่นอนกันละกันนะครับแต่ไม่มากกว่าทีมของท่านอย่างแน่นอน ฮะ ฉันจะไปตรวจสอบหน่อยว่าทำไมพวก monster มันถึงถอยไปไกลดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกมันจะยอมแพ้ซะแล้วละอ๋อ เออนั่นไงคุณลุงเห็นนั่นไหมฮะอะไรงั้นเหรอ ก็เมลอนบินได้ยังไงล่ะที่หนูเห็นเมื่อตอนกลางวันนะ มันสามารถลอดผ่านบาเรียนี่เข้ามาได้ด้วยนูเหมือนว่ามันจะบินไปทางนั้นนะ หาทางนั้นงั้นเหรอ ดูเหมือนว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปทางที่แสงแวบวาบเมื่อกี้นะเจนนี่เธอยังลุยต่อได้หรือเปล่า ฮ่าแน่นอนหนูไหวอยู่แล้ว ถ้างั้นก็ไปกันเถอะเออว่าแต่นายจะไปไหนนะนายจะเอาพูดผิดพูดผิดเออว่าแต่นายจะไปไหนนะ ท่านยูเอลตอนนี้พวกเราได้ทำการเสริมพลังทำลายล้างให้เหล่า monster พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะขอรับพวกเราเตรียมตัวที่จะเข้าโจมตีแล้วขอรับ เฮ้อไม่จำเป็นหรอก ถ้าหากว่าพวกมันไม่สามารถเอาชนะคนในโรงเลื่อยนั่นได้หรอกก็แล้วมันจะเอาชนะคนที่อยู่ในเมืองได้ยังไงมันมีคนที่อยู่เวลตั้งเก้าสิบเพื่อปกป้องอยู่ที่นั่นนะ หากพวกเราโจมตีพื้นที่โดยรอบแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานชัยชนะก็จงเป็นของเราอย่างสมบูรณ์แบบเข้าใจแล้วขอรับเอาพูดผิดนะพอดีติดอินเดียไปหน่อย เฮ้ย ได้ยินกันแล้วใช่หรือเปล่าทุกคน ทำตามคำสั่งของท่านยูเอล
Ready, but my legs heavy,
อย่าให้ใครมาขัดขวางแผนการอันสมบูรณ์แบบในการโจมตีนี้ไปได้ นี่คือภารกิจของพวกเรา นี่คุณลุง ผู้หญิงคนนั้น ใช่ คนที่แพ้คุณลุงไปวันก่อนหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เลยนะ ไม่คิดเลยนะว่าตาบเลมอนบินได้จะมาเจอฐานทัพศัตรูแบบนี้นะ แต่ว่าทำไมต้นไม้นั่นถึงใหญ่ขนาดนี้ล่ะ ตามตำนานที่บอกกันไว้ว่านะ มันคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใจกลางป่าแห่งนี้นะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นไม้ที่กำเนิดจากการรวมตัวของพลังบริสุทธิ์ในธรรมชาติ ไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นเป้าหมายของพวกมันนะ ดูเหมือนว่าถ้าหากปล่อยไว้ พวกมันจะทำอะไรไม่ดีแน่นอน เออแล้วพวกเราควรทำยังไงล่ะ นี่เก็บสิ่งนี้เอาไว้นะ ถ้าหากเกิดเรื่องอะไรขึ้น รีบทำลายมันทิ้งโดยทันที เข้าใจหรือเปล่า เฮ้ยศัตรูบุกศัตรูบุก เอ้ยพวกผู้บุกรุก
I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous, honest. Man, I